อยากจะให้พี่เอเล่าถึงสถาบัน KOSEN ครับที่มีที่ลาดกระบังและบางมดครับต้นกำเนิดมีที่มาอะไรยังไงครับสถาบันนี้
เรื่องมีอยู่ว่าพี่เองเนี่ยชอบญี่ปุ่น
ครับผม
ชอบมากเลย
อือฮึ
แล้วก็เคยเป็นประธานงานอุโมงค์โลก
ครับ
เพราะเราเป็นวิศวกรการก่อสร้างใต้ดินอุโมงค์
ครับผม
ญี่ปุ่นก็เป็นตัวเอเลย
ครับ
คือเก่งเรื่องอุโมงค์มากก็ไปรู้จัก professor คนหนึ่ง ซึ่งดังมากชื่อ professor โคอิชิโอโนะ
ครับผม
เขาสอนอยู่มหาลัยเกียวโตซึ่งเป็นมหาลัยระดับโลกที่ญี่ปุ่น
ครับ
เขาก็รักเราอะก็เป็นแบบเหมือนจะรุ่นพ่ออะ
อือฮึ
เขาก็ชวนพี่ไปสอน
ครับผม
ให้ทุนด้วยก็ไปสอนที่เกียวโตอยู่พักหนึ่ง
อือฮึ ครับผม
ก็ผูกพันมาก
อือฮึ
แล้วเขาก็เกษียณแต่ญี่ปุ่นเนี่ยดีมากพี่เอก
ครับผม
คนเกษียณแล้วเนี่ยโดยเฉพาะ professor เนี่ยเขาไม่ทิ้งไปไหนเพราะว่ายังหนุ่มอยู่อ่ะคนหกเจ็ดสิบเนี่ยคนญี่ปุ่นยังสบายเลย
ครับผม
เขาก็เอาคนที่เป็น professor เนี่ยไปสอน ที่สถาบันที่เรียกว่าสถาบันวิชาชีพขั้นสูงหรือ KOSEN มีห้าสิบที่ทั่วโลกอ่ะ
ครับผม
ทั่วญี่ปุ่น สถาบันนี้จริงๆแล้วคือรับเด็กมสามมาเรียนวิชาชีพ
อือฮึ
คล้ายๆอาชีวะเมืองไทย
อือฮึครับผม
แต่เขาจะไม่เรียกเขาว่าอาชีวะเลยเพราะว่าผู้ปกครองก็อยากให้ลูกเรียนปริญญาตรีไง
อือฮึ ครับผม
เขาก็หลบ
อือฮึ
เขาใช้คำว่า KOSEN
ครับ
แล้วก็เป็นสถาบันวิชาชีพขั้นสูง
อือฮึ
ข้อที่แตกต่างก็คือใช้ด็อกเตอร์หมดเลยใช้ professor ที่เกษียณแล้วยังดังอยู่มาเป็นอธิการ
ครับผม
มาเป็นอาจารย์ professor โอโนะก็มาเป็นอธิการที่ KOSEN หนึ่งที่ชื่อไมโซรุอยู่ในเกียวโต
ครับผม อือฮึ
ก็เชิญพี่ไปดูงานโอ้ชอบมากเลยอ่ะ คือเด็กอายุ สิบห้าที่จบ
อือฮึ
มสามมาอาจารย์จับมือสอนทางด้านเครื่องยนต์กลไก
ครับผม
อุปกรณ์อะไรก็ดีพร้อมหมดเลยอ่ะเห็นแล้วอยากจะเรียน
ครับ
แล้วเรียนฟรีด้วย
อือฮึโอ้โฮเรียนฟรีอีก
ตอนนั้นพี่เป็นคณบดีวิศวะลาดกระบัง
ครับผม ครับ
ก็เริ่มต้นจากแลกเปลี่ยน
อือฮึ
เอาเด็กเราไปอยู่ที่ KOSEN
ครับ
แล้ว KOSEN มาอยู่ที่ลาดกระบัง
ครับผม
สักพักหนึ่งเราเห็นว่าดี
ครับ
เราเลยขอว่าขอมาตั้งที่เมืองไทย
อือฮึ
กลายเป็นว่าที่แรกของโลก
อื้อฮือ
ที่ญี่ปุ่นยอมให้มาตั้ง
ครับผม
ที่ลาดกระบังและจากนั้นก็ที่บางมด
ครับผม
ก็ปรากฏว่าเราก็ทำแบบญี่ปุ่นเลยแล้วไม่บอกเป็นอาชีวะ
อือฮึครับผม
นะครับ เราบอกว่าเป็นวิชาชีพขั้นสูงเรียกว่า KOSEN เค เอ็ม ไอ ที แอล
อือฮึ
แล้วก็ดึงเด็กมสามซึ่งเขาเข้าเตรียมก็ได้เข้ามหิดลวิทยานุสรณ์ก็ได้มาเรียนกับเรา
ครับผม
แล้วเราก็ได้อาจารย์ญี่ปุ่น
อือฮึ
มีอุปกรณ์จากญี่ปุ่น มาจับมือสอนเลย
ครับผม
ซึ่งดีมากแล้วก็การันตีว่าสามปีอายุสิบแปดทำงานก็ได้เงินเดือน
อือฮึ
ไม่แพ้ปริญญาตรี
ครับผม
แล้วก็จะกลับมาเรียนปริญญาตรีก็ไม่ว่ากัน
อือฮึ
ตรงนี้ก็พยายามจะเป็นต้นแบบซึ่งในอนาคตอยากให้ KOSEN เค เอ็ม ไอ ที แอล เนี่ย
อืม
เป็นต้นแบบของการแก้ปัญหาอาชีวะของเมืองไทยซึ่งเด็กหรือผู้ปกครองอาจจะไม่อยากเรียนนัก
ครับผม
ให้เป็นแบบนี้ครับ
แนวแนวคิดดีมากเลยครับในการเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนแนวความคิดแล้วเอาเด็กอายุสิบห้ามา
ครับ
มาเริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็อุปกรณ์ในการที่จะพัฒนาในตัวบุคลากรนั้นๆก็สอดคล้องเข้าไปด้วยผมคิดว่า พอไปถึงเด็กที่เข้ามาเรียนตั้งแต่ สิบห้า พอจบไปถึง สิบแปด นี่มันมีความได้เปรียบ
มากเลยครับมากเลยแล้ว
มาก ๆเลยนะ
พี่เอเนี่ยก็เติบโตในโรงเรียนอาชีวะ
ครับผม
พ่อแม่ก็เป็นครูอาชีวะเราเห็นเลย วันนี้ถ้าเกิดเราย้อนเวลาได้เราก็อยากจะเรียนเพราะเราได้ภาษาอังกฤษเพราะอาจารย์ที่เข้ามาพูดภาษาอังกฤษได้ทุกคนภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ได้ภาษาวิชาชีพคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์
อือฮึ ครับผม อือฮึ
คือดีมากๆนะครับและที่สำคัญเรียนฟรีด้วย
ครับผม อย่าว่าแต่พี่เอ้อยากกลับไปเรียนเลย ผมฟังขนาดนี้ผมยังอยากกลับไปเรียนเลยครับผม
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ